สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับช่องทางบอลนะครับเพราะผมสน FM99 ก็ย้ำอีกทีนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ ช่องทางบอลนะครับ ทั้งใน YouTube ใน Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ
รับทรรศนะฟุตบอลแบบจัดเต็ม @tb89
ส่วนวันนี้ครับบอลวันจันทร์นะครับที่ 6 กุมภานะครับยังมี 3 คู่ โดยเฉพาะในเซเรียอา 2 คู่ แล้วก็ลาลิกาสเปน 1 คู่นะครับโดยเซเรียอาเนี่ย2คู่ก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งนะครับเวโรนาเจอลาซิโอคู่นี้เวโรนาต้องบอกว่าอันดับอาจจะยังไม่ดีนะอันดับเรียกได้ว่า 18 นะครับโซนตกชั้นแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มกระเตื้องนะส่วนลาซิโอก็อันดับ 4 นะครับเวโรนาเนี่ยนัดที่แล้วเสมออุดิได้ 1-1 นะแล้วก็มีชนะเลเช่ 2-0 ถือว่ากำลังลุ้นหนีตกชั้นแต่ว่าฟอร์มดีขึ้นส่วนลาซิโอเนี่ยนัดที่แล้วนำฟิออก่อนนะครับแล้วก็มาสะดุดเสมอ 1-1 เพราะนั้นวันนี้เนี่ยมาเล่นบ้านเวโรนาผมมองว่าบอลเวโรนาคือเหนียวแน่นแพ้ยากนะครับอาจจะไม่หลากหลายแต่ว่าเกมในบ้านพอที่จะเชื่อใจได้นะเพราะในบ้าน2นัดหลังสุดนี่ชนะรวดนะครับชนะเลเช่ชนะเคลโมเนเซ่ส่วนลาซิโอเนี่ยนอกบ้านก็ไม่ดีนะครับแพ้3จาก5นัด มีแพ้ยูเว่ 0-1 ในโคปาอิตาเลียแพ้เลเช่แล้วก็เรียกได้ว่ามีชนะซัสโซโลทีมเดียวนะครับผมว่าคู่นี้เนี่ยเชียร์เวโรนาถือ2มุมไม่เสียเปรียบเชียร์เวโรนานะครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยตี 2:45 นั้นยังเป็นเกมในเซเรียอานะครับมอนซ่าเจอซามโดเรีย คู่นี้เนี่ย มอนซ่านี่อันดับ11นะครับมี25แต้ม ส่วนซามโดเรียเนี่ยรองบวยนะครับเพิ่งมี9แต้มผมว่ามอนซ่าช่วงนี้ดูดีเลยนะครับแล้วก็ นัดที่แล้วก็สามารถชนะยูเวนตุสได้ 2-0 นี่ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับก่อนหน้านั้นก็มีชนะเครโมเนเซ่ 2-0 ในบ้านก็เชื่อใจได้ส่วนซามโดเรียแพ้รวดมา4เกมนะครับแพ้อตาลันตาแพ้อูดิแพ้เอมโปลีแล้วก็แพ้ทางด้านนาโปลีนะครับซามโดเรียผมว่ารอตกชั้นละคู่นี้น่าเชียร์มอนซ่านะทางด้าน นักเตะหลักๆอยู่ครบคู่นี้เชียร์มอนซ่านะครับส่วนคู่สุดท้ายครับไปดูที่ลาลิกาสเปนนะเกมเวลาตี 3นะครับ ทางด้านลาโยเบียกาโนเจออัลเมเรียนะครับคู่นี้เนี่ย ลาโยก็ในบ้านอันดับ8นะครับส่วนอัลเมเรียอันดับ12ลาโยถือว่าเป็นทีมที่ช่วงหลังก็นอกบ้านอาจจะไม่ดีแต่ว่าในบ้านเนี่ยก็มีชนะบีและอัลได้นะครับส่วนอัลเมเรียเนี่ยนัดที่แล้วชนะเอสปันยอนได้ 3-1 ก่อนหน้านั้นมีบุกเสมอบาเลนเซีย 2-2 คู่นี้เนี่ยผมว่า เป็นบอล3หน้านะน่าเชียร์ไปที่อัลเมเรียนะครับผมว่าเกรดพอๆกันแล้วก็ทางด้านอัลเมเรียไม่น่าเป็นรองนะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดก็อัลเมเรียชนะได้ 3-1 คู่นี้เชียร์อัลเมเรียนะครับเพราะนั้น3คู่ประจำวันจันทร์ครับชอบเวโรนากับมอนซ่าในเซเรียอานะครับแล้วก็บอลลาลิกาสเปนเชียร์ไปที่อัลเมเรียนะครับฝาก3คู่แล้วช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่องเราด้วยนะครับกดไลค์คอนเทนต์ให้หน่อยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
รับทรรศนะฟุตบอลแบบจัดเต็ม @tb89